สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่จัสมิน Channel นะคะ วันนี้ค่ะจัดจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปสุ่ม skin ปืนในเกม Free Fire ค่ะอะสงสัยนะเดี๋ยวว่าวันนี้ skin ปืนอะไรเข้ามาจริงๆมันเข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าจัดอะยังไม่มีโอกาสได้สุ่มเว้ยจะเป็น skin ปืนอะไรนั้นเดี๋ยวตามเข้าไปรับชมคลิปนี้กันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ค่ะ มีผู้สนับสนุนด้วยนะ ตามเข้าไปรับชมกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจัดมีช่องอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะ อันนี้เป็นช่องของพี่แทนค่ะ พี่แทนเนี่ยเป็นช่องที่แบ่งปันวิดีโอที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการจะสร้างรายได้เพิ่มนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนรู้วิธีการทำเงินที่ช่องของพี่แทนเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะ แล้วก็กดติดตามช่องแทน Official ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีวิดีโอเพื่อการศึกษานะ สอนฟรีนะคะ ที่มีสาระความรู้มากมายให้เพื่อนๆได้ศึกษากันไปฟรีๆเลยจ้า วันนี้นะคะในร้านค้าเขาเอามาลดราคานะทุกคนมันเป็นท่าทางนี่ท่าทางอันนี้นะคะ คือจะมีหมดแล้วทุกอันไม่เชื่อเดี๋ยวขึ้นให้ดูเนี่ยมีแล้ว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 หมดเลย ส่วนท่านี้ของหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ GM เขาเอามาลดราคานะวันนี้วันเดียวเท่านั้นใครอยากได้ก็ลองไปซื้อดูนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะจัดจะมาสุ่มค่ะนี่เลย skin ปืนนะคะ Vector ลายนี้มันเป็น Vector ลายซูเปอร์สตาร์อะให้ดูแบบชัดๆนะซูมได้ซูมทุกคนดูสิ ตัวกระบอกปืนอันนี้นี่นะคะ คือแบบว่าเป็นปืนที่แบบถ้าใช้แล้วน่าจะดูดีดูมีฐานะหรือดูร่ำรวยนั่นเอง เพราะว่ามันดูเหมือนเพชรมันดูแบบระยิบระยับดูสวยงามมาก แล้วก็ค่าสถานะของปืน Vector อันนี้นะคะ ก็คือบวก damage 1บวก magazine 1แต่ว่าเป็นลดระยะ ซึ่งจะอยากลองใช้มากเลยเพราะว่า Vector ตอนนี้มี skin ปืนอยู่2กระบอกเนาะคือกระบอกนี้นะคะ กับกระบอกนี้ แต่ว่ากระบอกนี้จัดมีแล้วกระบอกนี้มันบวกระยะแล้วก็บวก magazine แต่ว่าลดความเร็วเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยบวก damage นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสุ่ม skin ปืนกระบอกนี้กันนะคะ กล่องละ 35 เพชร นอกจากนี้เนี่ยยังมีโอกาสได้นะ ปืน Woodpecker นะคะ M249 เฮ้ย 249 อันนี้ก็แลดูดีนะ บวก damage กับแม่นยำแล้วก็ปืน SPAS นะคะบวกระยะแล้วก็เจาะเกราะนั่นเองนะคะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกัน แบบซวยๆก็จะได้แบบ 24 วัน แต่ถ้าแบบซวยน้อยลงมาหน่อยก็จะได้แบบ 3 วัน ซวยน้อยน้อยก็จะ 7 วัน แต่ถ้าดวงดีเลยก็จะได้ถาวร มาดูกันว่าปืน Vector กระบอกนี้เราจะหมดทั้งหมดกี่เพชรทุกคนอ้าวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มสุ่มแล้วนะคะ วินาทีการสุ่มตรงนี้ 10 กระบอกแรก เฮ้ย ได้ แต่ว่าไม่ได้ได้ Vector ได้ปืนสเปซถาวร โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะ แล้วอะไรเนี่ย แว่นเจปูลูกบวชมาแบบลดราคาด้วยไม่เอาเจปู ไม่ ฉันมีแล้วไม่เอา อันนี้มีแล้วแต่ก็เลยไม่ซื้อนะคะ แบบลดราคา เอาเลยค่ะ สุ่มต่อทุกคน รอบนี้ค่ะ แพ็ค10อีกรอบหนึ่ง โอ้ยรอบนี้ไม่ได้ปืนสักกระบอกเลย อ่ะ รอบนี้30กล่อง อุ้ยทุกคนคิดว่า100กล่องจะได้ปะ40 อันนี้รอบนี้40อุ้ยยังไม่ได้ ก็ยังไม่ได้ อ่ะ50กล่องทุกคน50กล่อง เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โห รอบนี้50กล่องทุกคน50กล่องได้ครบเลย อันนี้นะเราเปิดไปทั้งหมด50กล่องเราอ่ะได้ปืน M249 ได้สเปซแล้วก็ได้ Vector มาเรียบร้อยแล้วนะ ปืนที่เรายังไม่ได้คือ Woodpecker ไม่เป็นไรปืนนี้ไม่ค่อยใช้ไว้จะใช้เมื่อไหร่ค่อยมาสุ่มละกัน เอ้ย เดี๋ยวขอลองเอา skin ปืนอันนี้นะคะ ไปเล่นก่อนละกันนะ มาดูซิว่าจะ สวยงามขนาดไหน ไหนเข้ามาดูซิ ดูดีดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นในโหมดทั่วไปกันดูแล้วกันค่ะ มาดูว่า Vector กระบอกนี้จะยิงหัวได้เยอะขนาดไหนฮาย อุ้ยอุ้ยว้า เอ้า หลังจากที่เราเอาไปเล่นนะคะทั้ง2โหมดเนาะทั้งโหมด Battle Royale นะคะแล้วก็โหมด 4v4 เนาะส่วนตัวจะคิดว่า skin ปืนอันเนี้ยก็ดีอยู่นะแต่ว่ามันลดระยะฉะนั้นเวลายิงอ่ะเราต้องเข้าไปใกล้ศัตรูให้มากกว่านี้หน่อยเพราะว่าถ้าเกิดห่างใช่ป่ะ damage มันก็จะน้อยลงแต่ว่ามันเพิ่ม damage มาไงโดยรวมแล้วจัดค่อนข้างชอบ skin ปืนกระบอกนี้มากกว่านะสาเหตุเพราะว่ามันสวย <laughs> แล้วก็เวลาจัดเข้าชาร์จอ่ะมันเข้าชาร์จแบบแนบเนื้ออยู่ละจะคิดว่าระยะก็เลยไม่ได้สำคัญกับจัดเท่าไหร่นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ